สวัสดีทุกท่านทุกคนพี่น้องปองไปไม่ใช่สมจะได้หยังกิน
สวัสดีค่ะพี่น้อง อืม ยำหมักม่วงใส่กะปิพี่น้อง
เบอร์อันนี้มันหยังเนี่ย
แหนมหมูแซ่บๆเฮ็ดเองตัว
น้ำหมู ปลาดุกย่างเอ้ยแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ นี่ยำหมักม่วงแซ่บแซ่บ
บักม่วงสุกมามามาทุกท่านทุกคนอืมมาแล้ว มาหน่อยมาหน่อยหิวข้าว
แซ่บเห็นบ่
มาเอิ้นคนละ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปมาแซ่บๆน้ำกัน
แซ่บพี่น้องเลย
อืมยำบักม่วงสั่นเพิ่นว่าแก่แดดแก่แดด
แซ่บแห้งแกไหนอ่ะ
ขนาด
ก็จะต้องทำมึงวะ
แซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินนำ
จะกินยำหมกม่วงกับข้าวเคยเห็นป่ะพี่น้อง
เออเขาก็กินอยู่แล้วล่ะพ่อใหญ่สมยำบักม่วงกับข้าวเจ้าบ่เคยกินจักเที่ยติ
อืม
แซ่บกว่าด้อ
กินแทนตำบักหุ่ง
นั่นล่ะยำบักม่วงแซ่บ เอาก็ได้เป่าอยู่ บักม่วงมันร้อนติ
เขามันฮ้อน
อ๋อนึกว่าบักม่วงร้อน <laughs> ให้พี่น้องแหนมเจ้าเอาหัวขึ้นจักหน่อยนะเจ้าจะบัง มันมืดอืม แหนมหมูแซ่บๆนำกันพี่น้อง
อืมพี่น้อง
อันนี้ปลาดุกย่างตัวบักใหญ่เลย มื้ออื่น มามาพี่น้องมา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ เข้ามาเบิ่งมาแย่ง เป็นกำลังแรงใจให้ ขนาดขนาด
แกงหน่อไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้พี่น้องเขาเบิ่งแม่
เอ้ยแกงหน่อไม้หยังนี่หน่อไม้โจดติ
บ่หน่อไม้นี่ล่ะ
หน่อไม้ไผ่ไร่
น้ำยานางใส่เค็ดได้จักหน่อยมันคือเอ้ยพี่น้องอืออือต้องกินช่องกลาง ช่องกลางเพราะว่า
พอมาแล้วก็น้ำลายไหลแล้วล่ะพี่น้องข้อยก็ได้ ก็เบิ่งมาให้ซ้อมกิน
เป่าก่อนพี่น้อง
อันนี้ก็ฮ้อนมันบัด
ฮ้อนมาสุยางเขาก็ฮ้อน
อืม ของก็ฮ้อน เอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเบ้อปลาดุกย่างตัวนี้แหม
อืม มีแต่แนวแซ่บ
ตัวบักใหญ่เลย
เอามาลาบเนาะ
ขายบ่เพิ่นขายบ่แพงเลยพี่น้องตัวบักใหญ่นึงตัวละสี่สิบบาท
อืมบ่แพงเลย
ถามไม่ขาดถามแล้วถามอีก
อยู่นี่ นี่
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเข้ามาเบิ่งมาแย่งด้วยพี่น้องนะ
โอ้ย พี่น้องแซ่บ
เป็นกำลังแรงใจให้
พี่น้องเบิ่งแหนมไม่ใหญ่สมแต่กินปะ
อืม คักขนาดเอ้ยประมาณนั้นมาเลย
หั่น หนัง หนังหนัง
พอเราบ่เสียอีกทำลายไหลแล้วพี่น้อง
ยืนยันใช่ไหม
อืม อ่ะพี่น้อง
แค่นี้ละไป
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองไปทุกท่านทุกคนครับเฮียก็อย่าวะ
ไม่ใช่ข่าวตาแล้ว
มันนอน <laughs> ไปแล้วครับอยู่ดีมีแฮงครับฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์หน่อยเด้อเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ เข้ามาเมนมาแชร์เข้ามาคอมเมนต์ติชมได้ว่าเป็นแนวใดพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบาย กดติดตามแนะนำได้พี่น้องเด้อ